ชัดดาวเลยลูกผมไม่ชัดดาว
อืม ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่มีสมาธิเลย เก้าวิ เออปิดเลยปิดเลย ถอดปลั๊กถอดอะไรให้เรียบร้อย เก็บที่นั้นแหละลูกเก็บตรงนั้นแหละที่เดิมนั่นแหละเออไม่ต้องเอาขึ้นหรอก
มันจะอยู่บนหัวหนูนะ
ฮะ
มันจะอยู่บนหัวหนู
อ๋อไม่เป็นไรนู่นนู่นเอาไปข้างโอเคแล้ว เออ ข้างข้างเล็ก มีฟางสวัสดีครับหนูเปลี่ยนโปรไฟล์จำได้ไหมครับจำได้ครับ แต่ก่อนเป็นสีเขียวใช่ไหมมีฟางเหมือนกัน
โอ้ยเปลี่ยนเยอะจังเลย
<laughs> เปลี่ยนเยอะจังเลยจำได้ ภาวัตสวัสดีครับคนสวย <laughs> คนไหนสวยเนี่ยอ้าวสวดมนต์กัน
ยังไงยังไง
อืม หมอนดีๆวางดีทำดีๆลูกคนก็ดูอยู่เนาะ ทำดีๆ
เยอะเยอะ
เอาเข้าไปข้างในก็ได้ ข้างบนจะหล่นใส่หัว นะพร้อมยัง
มันไม่ค่ะโอ้
นั่งดีๆก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ถ้าไม่เสร็จเออ เจ็บอยู่บ่
โอเค
อ่ะโอเคอ่ะพร้อมแล้วกราบ มีสามครั้งเลย ไม่ก็ทีนะลูก อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
วันนี้หนูเล่นดอทบอลกับกาแฟโคตรสนุกเลย
ผมทำ
วันนี้หนูเล่นดอทบอลตอนเย็นกับกาแฟโคตรสนุก
ผมทำตามด้วย <laughs> ตอนนั้นได้ไปดูช่องหนูไหมคะ หรือว่าถ้ายังไม่ดูก็ไปดูนะคะ แต่ว่าหนูไม่บังคับหรอกค่ะ <laughs> ดูช่องดู อ่า ชื่ออะไรนะแบ่งปัน
ชื่อชูกาย
ชูกาย ชูกายเนาะ ชูกาย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ น้อง น้องมีฟาง
ตอน ตอนนั้นน่ะหนูเล่นดอทบอลกับกาแฟโคตรสนุกเลย
สนุกไหม ดอทบอล มีคนดูแปดคนแล้ว
กีฬาใหม่ของหนู
ตามด้วยนะครับ
กีฬาใหม่ของหนู กีฬาใหม่ของหนู
อืม
มีท่าเยอะแยะมากมาย
เยอะเลย
พ่อยาสระผมพ่อหมดแล้ว
แต่แต่ผมเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอยู่ตรงนั้นไปเอาของย่าเนี่ยอยู่หน้า
ไม่เห็นนะ
ฮะ
ไม่เห็น
ของย่าเนี่ย
ไม่เห็น
ติไปแล้วติ ปล่อยแท้ ก็ตอนเย็นพ่อเอามาให้ย่าใส่ เพื่อที่ตัวของก้นให้ ที่ลองก้นพ่อมานี่ไง
โอ้
อ่ะ สร้างจังหวะ อย่าชนะ มีฟาร์มบอกว่าน้องแบ่งปันเปิดเทอมยังคะ
ยังครับ
น้องแบ่งปัน
ยังครับ
ยังครับ เปิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่สามครับ
สามสาม
สามพฤศจิกา
สามพฤศจิกาครับ เฮ้ยน้องมีฟางเปิดไว้ไหน น้องมีฟางหรือน้องชูกาย
กีฬาใหม่ของหนูก็คือ
ดับบอล
ใช่ กีฬาใหม่ของหนู
เหรอ
ใช่
กาแฟทำท่าไหนบ้างทำท่า
เยอะมากเลย
เยอะมากเลยนะ หนึ่งปันก็ทำท่าเยอะเลยทำท่าแล้วก็โยนไปเหรอ
ไม่ใช่ทำท่า ก็โยนไป
โยนรับได้
ถ้ารับได้ ถ้ารับได้ไม่นับแต้ม ไม่นับแต้มเลยค่ะ
ถ้ารับไม่ได้
เล่นเล่นแบบไม่นับแต้มไง
ถ้ารับอ๋อถ้านับไม่ได้ก็คือ
แต่ถ้าเล่นแบบนับแต้ม ก็จะรับ
โอ้สิบสี่คนแล้วมีคนกดถูกใจสี่คนนะครับ
ถ้า
มีคนกดถูกใจสี่คน แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับมีฟังบอกว่าเปิดวันที่สามพฤศจิกายนค่ะเปิดวันเดียวกันครับ
ว้าว
น้องมีฟางวันเดียวกัน เปิดวันเดียวกันเลยนะ ห้าคนแล้วมีคนกดถูกใจห้าคนแล้ว
ที่มีฟาร์มอยู่จังหวัดอะไร
ที่มีฟางอยู่จังหวัดอะไรครับน้องแบ่งปันถาม
จำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้
เหลือหกคนแล้วแล้วก็กดถูกใจห้า
อืม
อืม สงสัยจะไม่ได้ยินเสียงเราเก้าคนละ
ถ้ารู้ไหมท่าใหม่ล่าสุดของกาแฟคืออะไร
ท่าใหม่ล่าสุดเหรอ
อืม
ถ้าหมุนตัวสามรอบ
ท่าหลังคารั่ว
หมุนตาหลังคารั่ว ทำยังไงถ้าหลังคารั่ว เก้าคนแล้วกดถูกใจห้าคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
พ่อเล่นเป็นไหม
เก้าคนแล้ว
พ่อเล่นเป็นไหม
ดอทบอลเหรอ
อะไร
ก็น่าจะเล่นเป็นนะถ้าฝึกนะถ้าฝึกก็น่าจะเล่นเป็นอยู่นะ
กีฬาใหม่ กีฬาใหม่กีฬาของหนูเอง
อ่าโรงเรียนน้องแบ่งปันชื่ออะไรเหรอคะ
พ่อละ โรงเรียนบ้านห้วยแล้งแต่ว่าไม่แล้งหรอกครับแต่ก่อนมันแล้งแต่ตอนนี้มันไม่แล้งครับ
อืมมันก็เลยชื่อโรงเรียน
บ้านห้วยแล้ง
บ้านห้วยแหลงโรงเรียนบ้านห้วยแหลง
ย่าบอกย่าแล้วว่าเมียพาตัวเองเขาคุยอ่าเขาเขาหิวน้ำมาก
อืม
เขาไปหาน้ำอยู่บ่อไหนเขาก็เลยไม่เห็น
อืมเขาก็เลยตั้ง
ก็เลยเรียกบ้านห้วยแล้งไง
เขาก็เลยเรียกบ้านห้วยแหลง
ว้ายง่วงง่วงง่วง
และโรงเรียนของมีฟางชื่ออะไร อยู่จังหวัดอะไรด้วยนะแบ่งปันถามอยู่จังหวัดอะไรด้วยแปดคนแล้วมีคนกดถูกใจห้าคนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆยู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 สวัสดียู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 ครับทักทายยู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  ยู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 สี่อัน
อยู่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  เพราะเออดอทบอลน่ะมันมันเป็นกีฬาที่คนอื่นเล่นไหมหรือไม่
ดอทบอล ไม่มีเป็นกีฬาตะเบิดใบ เก้าจ้ะ
ไม่มันเป็นกีฬาสำหรับหนูกับคนอื่น
อืม
แต่ว่าไม่ได้คนอื่นเยอะหรอก
อืม
สำหรับอืม สำหรับหนูกับเพื่อนเพื่อน
น้ำใส น้ำใสสาวลาว
งำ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 
อืม
งำงำ
อยู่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 เหลือสองคนแล้ว
อยู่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 
เหลือสองคนแล้วก็
น่าจะเหลือมีฟางกับ
มีฟางหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวหนูมาดูไลฟ์อีกโอเคครับ ขอบคุณครับน้องมีฟางขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ โอ้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยน้องมีฟางสองทุ่มแล้ว
พ่ออาบน้ำแล้ว
อาบแล้วครับ
หนูอาบแล้ว พ่อแปรงฟันหรือยัง
แปรง แปรงแล้วครับ
หนูก็แปรงแล้ว
แปรงแล้ว
พ่อพับผ้าหรือยัง
พับผ้าอะไรครับ
แล้วแล้วพ่อปูผ้าหรือยังครับปูที่นอน
มีปูมีลูกมีลูกปูให้ครับ
แล้วใครปูให้
มีลูกลูกคนดีปูให้นะ
รวดเร็วทันใจ
เร็วทันใจ
ก็หนูทำงานเร็วไง
ทำงานเร็วโอ้มีคนกดถูกใจหกแล้วเหมือนกัน
ทำงานเร็ว
แล้วก็มีคนเข้ามาดูสี่คนนะครับแล้วก็กดถูกใจหก
ทำงานเร็ว ทำงานเร็วแต่รู้สึกตัว
ทำงาน ทำงานเร็วแต่รู้สึกตัวนะครับ รู้สึกก็ดีแล้ว
ก็ ถ้าถ้าเขาต้องการเร็วไง
อืม
นี่หนู
อืม
ต้องเอายาสีฟันแอคตาเซนนะถูถูถูลงปากแล้วมันก็จะกิน
อืม มาทาได้เลยโอ้แต่แต่แล้วมาทานะ มาสีฟันได้แต่แต่นะไม่ได้ทาแต่แต่ แปรงก็แปรงอันนั้นแหละแปรงเสร็จแล้วก็แต่แต่ ตรงปลายปลายให้มันติดสีสีหน่อยนะอ๋อหาตรงนี้ จิ้มจิ้มไปไม่ต้องถูไม่ต้องถูนะจิ้มจิ้มเจ็ดคนแล้วเจ็ดเจ็ดหนึ่งปันเจ็ดเจ็ด ปันดูเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดมีคนดูเจ็ดคนแล้วก็กดถูกใจเจ็ดคนด้วย
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หวยหวยออกหวยออกวันที่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด วันที่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ข้างบนเจ็ดเจ็ดข้างล่างหกหก
อืม แปดเจ็ดแล้วคนดูแปดคนแล้ว
เออต้องดูต้องคนออกไปหนึ่งคนหรือว่ากดตกใจเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหม
อืม แปดเจ็ดแปดเจ็ด ติดตามด้วยนะครับติดตามด้วยนะเหลือสามคน เหลือสามเจ็ดละ ก็ถึงใจเจ็ดนี้ เหลือสามเหลือสาม
เหลือสาม
สามเจ็ด
เหลือสามสิบเจ็ด
เหลือสาม
เหลือสามสิบสี่สามสิบเจ็ดคน
มีสามคนแล้วก็
มีสิบสามสามสิบเจ็ดคนค่ะ
แล้วก็กดถูกใจเจ็ดคนก็เป็นสามเจ็ด
สามสิบเจ็ดคน
จะมีจะจะมีแปดไหมข้างหลังจะเป็นแปดไหม หกแล้ว
อ๋อเพิ่มอีกหนึ่ง
หกคนแล้ว
เพิ่มอีกหนึ่ง
กดถูกใจอีกหนึ่งกดถูกใจอีกหนึ่งมันปันบอก
เพิ่มอีกหนึ่ ง
<laughs>
คนเข้ามาอีกหนึ่งอ่ะ
ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเหมือนเดิม
คนเข้ามาอีกหนึ่ง
กดถูกใจสามแล้วลดลงสาม
ถ้ามี ถ้ามีฟังอ่ะ
ไม่ลงสาม หาบ้านสวน
เวลา ตรงแล้ว
สามเจ็ด มีฟางใกล้จะเสร็จแล้วค่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วไปอาบน้ำไปอาบน้ำเหรอห้าแล้วห้าเจ็ดห้าเจ็ด
น่าจะแต่งตัวอยู่นะ
ห้าเจ็ดมาแล้วห้าเจ็ดมาแล้ว ยังยังยังครึ่งครึ่งสองทุ่มครึ่งเลย
เออ
มามานั่งสร้างมึงสร้างไม่แล้วก็สร้างไม่ไม่ดีด้วย สร้างไม่ดีเลยวันนี้
เออ
ต้องทำดีๆให้มันได้ สามทุ่มครึ่งมันนั่งดูคุยด้วยแล้วก็สร้างมันได้ โอ้มันไม่สร้างเลยพ่อสังเกตดูอยู่
เอา
ไม่เอาหรอก
ใช่อยู่ นะ
หลักฐานมันฟ้องไม่ต้องพูดเลย หลักฐานมันฟ้องอยู่แล้ว
มีตรงไหน
สี่เจ็ด เนี่ยพ่อจะพ่อ พ่อไอ้ ไอ้ตัดต่อคลิปไว้อยู่ในคลิปนี้ ดูได้เลย
ไหนดูหน่อยดิ
อืม
อืม
สร้างก็สร้างงองแงงงองแง อืมตั้งใจสร้างถึงจะได้ ความรู้สึกอะไรพ่อกับแม่สอนไม่ได้ สอนก็โกรธอย่างเดียวมีแต่ความโกรธ
อืม
ใครเขาจะไปสอนได้นะ ไม่มีใครบอกได้ หนึ่งเจ็ด ต่อไปก็จะไม่บอก สอนยากก็ไม่สอน ตัดหางปล่อยวัดนะลูก ปล่อยไป ต้องเอาออกเร็วๆความโกรธจะไปเอามัน ไม่มีแล้ว พ่อก็ มีหน้าที่ก็บอกแค่นั้นบอกแล้วก็แล้วไป จะไปเอามันความโกรธสะสม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ ถ้าเราเอาความโกรธบ่อยๆมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปก็เขาเรียกว่าคนว่ายากสอนยาก คนว่าง่ายสอนง่ายก็ยอมรับคนอื่นเขา เขาบอกก็ไม่เป็นไร ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแล้ว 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 เสร็จแล้วค่ะ ตอนนั้นไปดูช่องหนูไหมคะ เมื่อกี้หนูไม่ได้ยิน วันนั้นไม่ได้ไปดู วันนั้นดึก ดึกก็เลยนอน ดึกก็เลยนอนเลยครับ เดี๋ยวจะไปดูใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูใหม่ เดี๋ยวจะไปดูใหม่นะ ชูกลางนะ อืม มันอึดอัดขัดเคืองนะลูก นี่ สวัสดีครับ your your toilet your toilet สวัสดีครับ เอามันไว้ทำไมลูก ปล่อยมันไปเลย ช่างมันมันจะโกรธก็ช่างมันโกรธก็ส่วนตัวนึง ความโกรธก็อีกอันนึงเราก็อันนึงนะ คนละอันกันจิตเราก็อันนึงความโกรธก็อันนึงความโกรธมันเป็นกิเลสจอมมาร ความไม่พอใจเนี่ย ไม่พอใจเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็หายไป เนี่ยดูมันเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายไป หนูร้องไห้มันก็หายไม่ร้องไห้มันก็หายไปนะ แต่ว่ามันมันหายไปแล้ว แต่เราไม่ตัดมันไม่ได้ไงตัดมันไม่ทัน แต่ต่อไปมันก็จะเป็นอย่างนี้อีก พอมันไม่พอใจแม่ไม่พอใจพ่อไม่พอใจลูกก็จะขึ้นมาอีก แต่มันเดี๋ยวมันก็หายไป เออมันก็หายไป ร้องก็หายไม่ร้องก็หาย มันก็หายไปคอยดูสิแป๊บเดียว บางทีมันก็อาจจะอยู่นานถ้าเราสติน้อยจะอยู่นาน บางคนอยู่เป็นสิบปีเลยนะ โกรธอยู่นั่นนะแต่คนจีนเนี่ยมันจะมันจะล้างแค้นนะ มันจะล้างแค้นแม้แต่คนบุพการีคนจีนเนี่ย แค้นสิบปีไม่ไม่ไม่สายคนจีนมันจะบอกแค้นสิบปีไม่สาย มันจะมันจะเก็บ แต่ไม่ดีมันเก็บ ส่วนมากเขาก็จะหายเลยปล่อยออกไวถ้าออกไวแล้วก็จะ ถ้าออกไวเราก็จะสบายแต่ถ้าเราไม่ออกมันก็จะทุกข์เรา ทุกข์อึดอัดขัดเคือง ทำไมไม่อ่านคอมเมนต์คะ อ่านค่ะอ่านอยู่นะอ่านอยู่นะ อ่านอยู่ มันก็หาย ความไม่อยากความอยากมัน มีความโกรธด้วยมันปนเป ถ้าเราเห็นโทษมันแล้วเราก็ต้องฝึก แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งมาแทรกอีกก็ตัวขี้เกียจตัวไม่อยากนะ ตัวขี้เกียจ ทำไมพี่ถึง หล่อน่ารักเลิศเชิดเก๋เป๊ะปังเวอร์ วังอลังการมหาศาลมากมายไก่กองจังครับ เขาบอกว่าแบ่งปัน แบ่งปันหล่อน่ารัก เลิศเชิดเก๋เป๊ะปัง เวอร์วังอลังการมหาศาลมากมายก่ายกองจังครับโอ้โห หล่อมากเขาบอกว่าหนูหล่อมากนะอย่าร้องไห้ถ้าร้องไห้มันไม่หล่อถ้าโกรธไม่หล่อ ถ้าโกรธไม่หล่อ เอวาเอวารักเพื่อนนะครับ น้องมีนงับ ทักทายน้องมีนงับ น้องมีนงับ น้องมีนงับทักทายมือมาแล้วสวัสดีครับน้องมีนงับแล้วก็ โบโบโบแอดโบแอดครับโบแอด แล้วก็เอวาเอวารักเพื่อน เจ็ดเจ็ดมาแล้วเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ด เนี่ยเหลือนาทีเดียวเองเห็นไหมยี่สิบเก้าแล้วนะ แป๊บเดียวก็ได้นะ ผ่านได้ก็สบาย หมามันก็ไปธรรมดามัน โบอาร์ตทำไมพี่ถึงหล่อน่ารักเลิศเชิดเก๋เป๊ะปัง เวอร์วังอลังการมหาศาลมากมายก่ายกองจังครับ <laughs> ยาวมาก สวัสดีน้องมีนงับด้วยนะครับมีนงับ น้องมีฟางยังอยู่ไหมเออ สามสิบยังนี่ดูดินี่ยี่สิบเก้าอยู่ นี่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  เออให้มันถึงก่อน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบก่อนเด็ก หนึ่งทุ่มสามสิบ สองทุ่มครึ่งห้า ห้าเจ็ด บอกว่าหล่อมากเป๊ะปังวังเวอร์อะไรก็ไม่รู้ บอกว่าหนูหล่อมาก เห็นไหม หล่อแล้ว อย่าร้องไห้ร้องไห้ไม่หล่อ เอามา ยังไม่หายดีลูกเอาสามสิบแล้วสามสิบแล้ว อืม